เดี๋ยวเราจะมาลองหย่อนปลากันนะครับ จับเวลาดูว่า ใช้เวลาเท่าไหร่ปลาจะกิน ปล่อยเหยื่อลงไปแล้วครับ ถึงพื้นยังครับ เริ่มนับครับ1 2 3 4อ้าวนับ1 ถึง 4กินเลยครับ เห็นปลาอะไรครับดูกัน อุ้ยปลาแดง
แดงแดง
เนี่ยครับ เดี๋ยวอีกไม้นึงครับ เริ่มใหม่ครับอีกไม้นึง โดนแล้วครับ
เห็นว่าหนักนะ
ไม่รู้ปลาอะไรครับ
โอ้ยดีสีสองตัว
โอ้
ใหญ่
ลีซียักษ์ครับ โอ้โหหวิงไหมครับหวิงไหมครับ คันระวัง เฮ้ยเฮ้ยขาด หลุดไปหนึ่งเลย นี่ดูไซส์ครับ ลีซีครับ บอกแล้วให้ใช้หวิงใช้หวิง
นี่ข้างทางนะ ข้างทาง
ตาแดงครับ ไต่นะครับไม่ใช่ปลา
เมาเมื่อคืน นี่
เนี่ยครับ ภาษาแถวนี้เขาเรียกปลาจานครับ ดูตัวครับโอ้โหหลุดไปหนึ่งเมื่อกี้เห็นต่อหน้าต่อตาเลย โอเคเดี๋ยวลุ้นต้นไม้ต่อไปครับ
มันจะแดง
ลงมาแล้วครับ ถึงพื้นยังครับ1 2โอ้โห2ครับโดนเลยครับ หินครับอุ้ย ขันหักครับ ไหนครับโชว์นะครับ ปลาก็ติดขันก็หักครับ วันไหลเกิดครับ อันนี้ <laughs> เห็นลายครับ เรามีเบ็ดอีกคันครับตอนนี้ โอ้โหนี่ครับ เก๋าถ่านครับ เอาไปครับเอาไปครับเก๋าถ่าน โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนเบ็ดก่อนกันหัก